อื้อหือพอเหอะ
ไม่พอต้องเก็บ
เหรอ จริงอะ
เพราะว่า
เพราะว่าอะไรคะ
พ่อพี่เอามาเนี่ย
พ่อยาบ่นทุกวันเลยใช่ไหม
ชื่นใจ
เหรอพ่อยาจะชื่นใจ รู้ได้ไงพ่อยาจะชื่นใจอะ มีแต่เห็นมีแต่เห็นมาเห็นลงแป้งพ่อยาเต็มหัวเลย ไม่เล่นดิแบบนั้นไม่ดีลูกรู้ไหม ไปล้างห้องน้ำด้วยไหมเนี่ย
ค่ะกำลัง
ล้างห้องน้ำเอาไว้พรุ่งนี้ โอ้พี่น้ำเขาม้วนเห็นไหมเหมือนเหมือนเหมือนเลยเขาม้วนให้ ไปไว้หลังบ้านลูกไป
ชีวิตเรา
ชีวิตเราเวอร์ว่ะ
ล้อเล่นน่ะ
เอ้า เนี่ยนางเอกหนังเขาทำก็เป็นอย่างนี้แหละ เข้าใจเปล่า ซื้อน้ำมาดีกว่า
ก็จะถ่ายทำไม
เออ เนาะ
หนูจะแยกไว้
ม้วนไอ้นี่ไปก่อนเข้าไป เออไว้ในชั้นนู้นน่ะชั้นนู้นน่ะ